สวัสดีครับพี่น้องครับผมอาจารย์ดร.ทองพุทธรอดนะครับวันนี้จะมาแบ่งปันกับท่านในนะครับบทบาทอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวแทนผู้บริหารนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเรื่องของคุณภาพนะครับสิ่งแวดล้อมความปลอดภัยอาหารปลอดภัยหรือแม้กระทั่งยานยนต์หรือทุกระบบก็ว่าได้ ตัวแทนผู้บริหารนะครับ เขามีบทบาทอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรบ้างนะครับนะหลักๆเลยนะครับที่เขาต้องมีบทบาทอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบอยู่4เรื่อง นะหนึ่งคือเขาจะต้องนะครับนะ กำหนดวัตถุประสงค์นะครับด้านคุณภาพสิ่งแวดล้อมความปลอดภัยอาหารปลอดภัยนะครับด้านพลังงานต่างๆนะครับ หรือที่เรียกว่า KPI นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับบทบาท ในอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยู่ในหมวดเดียวกันก็คือการประชุมทบทวนฝ่ายบริหาร ทีนี้เนี่ยนะบทบาทนี้ต้องทำยังไงนะครับ MR ในฐานะตัวแทนของผู้บริหารใช่ไหมครับท่านจะต้องมีการนะครับเรียกประชุมเพื่อกำหนด KPI ของแต่ละหน่วยงาน นะครับแล้วก็มีการ ส่งให้ผู้บริหารอนุมัติ แล้วจากนั้นท่านต้องให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยมีการจัดทำ action plan นะครับแล้วท่านต้องมีการทบทวนว่ามีความเป็นไปได้ไหม เสร็จแล้วท่านก็ต้องมีการติดตามทุกเดือนว่านะครับ KPI เนี่ยบรรลุหรือไม่บรรลุถ้าไม่บรรลุจะต้องมีมาตรการแก้ไขป้องกันถ้าไม่บรรลุต่อเนื่อง2ครั้งก็ต้องรายงานผู้บริหาร อันนี้คือบทบาทนะครับนะเรื่องที่1ส่วนเรื่องการประชุมทบทวนฝ่ายบริหารท่านก็คือนะครับหัวหน้าทีมในฐานะตัวแทน MD ในการเรียกประชุมทบทวนฝ่ายบริหาร นะอย่างน้อยท่านต้องจัดให้มีอย่างน้อยปีละ1ครั้ง นะครับโดยนะครับนะ จะต้องมีการ เตรียมการนะครับก็คือจะต้องมีการจัดทำแผน นะครับมีการกำหนดนะครับทีม คณะทำงานนะครับมีการแจ้งกำหนดการล่วงหน้าถึงเวลาก็ต้องมาประชุม นะครับต้องเชิญทุกคนที่เกี่ยวข้องรวมทั้ง Top Management ด้วยนะครับแล้วก็ชี้แจงถึงวัตถุประสงค์ของการประชุมทบทวนฝ่ายบริหารจากนั้นก็ดำเนินการประชุมทบทวนฝ่ายบริหารให้ครอบคลุมทุกวาระ เสร็จแล้วเนี่ยวาระไหนที่ไม่สอดคล้องก็นำไปสู่การแก้ไขและการป้องกัน นะครับส่วนวาระที่สอดคล้องก็ปรับปรุงต่อเนื่องแล้วท่านก็ตัดรวบรวมข้อมูลเป็นรายงานการประชุมทบทวนฝ่ายบริหารขึ้นมาอย่างเล่ม นะครับนะเพื่อรายงานกับในส่วนของนะครับผู้บริหารเสร็จแล้วต้องมีการติดตามนะครับว่าหัวข้อแต่ละอย่างที่ไม่เรียบร้อยเนี่ยดำเนินการไปถึงไหนละ นะเพื่อรวบรวมข้อมูลต่างๆในการเข้าประชุมในครั้งต่อไปนี่ก็คือบทบาทข้อที่1ก็คือท่านจะต้องมีการกำหนดบทบาทอำนาจหน้าที่ท่านต้องมีการ จัดทำ KPI นะร่วมกันทำ Action Plan แล้วก็มีการติดตามและท่านต้องมีการประชุมทบทวนฝ่ายบริหารอันนี้เป็นเรื่องของบทบาทอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบของ ตัวแทนผู้บริหารในข้อที่1ซึ่งมันเป็น player เลยนะครับเรื่องที่2ครับบทบาทอำนาจหน้าที่ก็คือท่านจะต้อง นะเป็นตัวแทนฝ่ายบริหารในการจัดให้มีการตรวจติดตามภายในอย่างน้อยปีละ1ครั้ง ถูกไหม นะครับ ก่อนตรวจระหว่างตรวจหลังตรวจก่อนตรวจท่านต้องมีการจัดทำแผนว่าจะทำ internal audit ปีละกี่ครั้งจะทำเดือนไหน แล้วก็ต้องมีการนะครับกำหนดนะเรื่องของ auditor นะครับจะต้องมีการนะครับ qualify auditor แล้วก็ส่งให้ผู้ใหญ่เนี่ยอนุมัติ คือพูดง่ายๆคือแต่งตั้งคณะทำงานก็คือ auditor เสร็จแล้วเนี่ยจะต้องมีการจัดทำ checklist ท่านต้องพาเขาทำจัด checklist ว่าจะไปตรวจแผนกไหนจะตรวจอย่างไรต้องมี checklist แล้วต่อมาเนี่ยนะครับท่านจะต้องมีการกำหนดการล่วงหน้านะครับอย่างน้อยท่านต้องแจ้ง3วัน7วันนะ ในฐานะของ MR นี่คือบทบาทอำนาจหน้าที่ของรับผิดชอบนะเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าจะต้องมีการทำ internal audit วันไหนนะครับเมื่อไหร่อย่างไรจะได้เตรียม ถึงเวลาทุกคนก็มาห้องประชุมท่านนะครับก็ต้องเชิญฝ่ายบริหารมาด้วย แล้วก็เชิญทุกคนเข้าห้องประชุม เพื่อชี้แจงว่านะครับ การทำ internal audit เนี่ยทำไปเพื่ออะไร นะครับเพื่อเป็นการหาสิ่งที่ไม่สอดคล้องแล้วก็ปรับปรุงไม่ใช่เป็นการจับผิดให้ทุกคนมี mindset แบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็นะครับมีการแยกย้ายกันออกไปตรวจนะครับถึงเวลาตอนเย็นท่านก็ต้องเรียกประชุมอีกครั้งหนึ่งเพื่อสรุปว่านะครับในการตรวจในครั้งนี้มีแผนกไหนที่มันเป็น NC กี่ข้อ OB กี่ข้อ จะได้มอบหมายให้ auditor เนี่ยทำการออก CAR และ IT ก็จะทำการวิเคราะห์หาสาเหตุแนวทางแก้ไขนะครับก็ดำเนินการแก้ไขป้องกันไป แล้วก็รวบรวมรายงานขึ้นมา แล้วก็นะครับแจ้งให้กับผู้มีส่วนได้เสียรวมทั้งฝ่ายบริหารทราบ นี่คือภารกิจของท่านในข้อที่ 2 เสร็จแล้วเนี่ยนะครับบทบาทอำนาจหน้าที่นะครับความรับผิดชอบของ MR อีกข้อหนึ่งข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของนะครับการแก้ไขและการป้องกัน อะไรก็ตามที่ไม่สอดคล้องทั้งหมดเนี่ยในฐานะที่ท่านเป็นตัวแทนฝ่ายบริหาร ท่านจะต้องมีการออก CAR เพื่อให้ แผนกนั้นๆนำไปสู่การแก้ไขและการป้องกัน จะต้องเอาไปวิเคราะห์หาสาเหตุแนวทางการแก้ไข แนวทางการป้องกันกำหนดผู้รับผิดชอบกำหนดวันเสร็จท่านต้องดำเนินการ ต้องมีการติดตาม ต้องควบคุมให้มีการ แก้ไขและป้องกันให้เสร็จตามกำหนดเวลา เสร็จแล้วเนี่ยนะครับนะเรื่อง สุดท้ายนะครับถึงบทบาทอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบของท่าน ก็คือเรื่องของการประเมินความเสี่ยงและโอกาส ท่านในฐานะของตัวแทนผู้บริหารจะต้องนะจัดทำแผนความเสี่ยงโอกาสในระดับองค์กรร่วมกับผู้บริหาร แล้วก็พาทีมงานเนี่ยจัดทำแผนความเสี่ยงโอกาสในระดับแผนก นะครับ อะไรก็ตามที่มีผลกระทบทางลบอ่ะจะต้องมีมาตรการแก้ไขและป้องกัน อันไหนก็ตามที่มีผลกระทบทางบวก ต้องมีมาตรการรักษาพัฒนา ถ้าเกิดท่านเนี่ยนะครับนะ ได้ทำนะครับตามบทบาทอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านทั้งหมด 4 เรื่อง ผมก็เชื่อว่าท่านเป็น MR ที่ดี ไม่ว่าท่านจะเป็น MR ในส่วนของคุณภาพ ส่วนของนะครับความปลอดภัย ส่วนของสิ่งแวดล้อม ส่วนของอาหารปลอดภัย ก็เหมือนกันนี่ครับทำได้หมดครับ นะสรุปนะครับบทบาทอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบของ MR เนี่ยหรือ Management Representative เนี่ยหลักๆมีอยู่ 4 เรื่องหนึ่งก็คือนะครับท่านต้องควบคุมกำกับดูแล KPI และการทบทวนฝ่ายบริหารให้เป็นไปตามแผนและบรรลุตามเป้า 2 ครับท่านจะต้องพาองค์กรเนี่ยจัดทำ internal audit อย่างน้อยปีละ1ครั้ง นะครับให้บรรลุนะครับตามแผนแล้วก็ตามเป้า และ 3 ครับนะท่านจะต้องมีการดำเนินการแก้ไขและดำเนินการป้องกันสิ่งที่ไม่สอดคล้องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในองค์กร แล้วก็4ครับท่านจะต้องพาองค์กรเนี่ยนะครับ จัดทำแผนความเสี่ยงและโอกาส เพื่อสร้างความยั่งยืนให้องค์กร แล้วก็พาน้องๆเนี่ยทำแผนความเสี่ยงและโอกาสในระดับแผนก เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับแผนก แล้ววันนี้เนี่ยทุกคนจะต้องรู้ว่านะครับ งานของตัวเองมันเกี่ยวข้องกับใคร พวกเขาคาดหวังต้องการอะไร เราจะตอบสนองเขายังไง เราจะสื่อสารกับเขาที่ช่องทางไหน เราจะสื่อสารกับเขาถี่แค่ไหน ถ้าเขาไม่พอใจเขารับผิดชอบและหน้าที่ขององค์กรและหน้าที่ของแผนกก็ต้องสร้างความพอใจให้กับผู้มีส่วนได้เสีย เสร็จแล้วต้องรู้ว่าต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรอะไร เราต้องรู้ว่านะครับเราต้อง input อะไร ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบหรือข้อมูล เราต้องรู้ว่าเราต้องทำงานโดยการยึดมาตรฐานและก็วิธีการอะไร เราจะได้เตรียม แล้วก็ต้องรู้ว่านะครับเราทำไปเพื่ออะไร คือวัตถุประสงค์และเป้าหมาย แล้วก็ต้องมี KPI เข้ามาวัดนะครับ ถ้าไม่ได้เป้าต้องดำเนินการ ถ้าไม่รู้เรื่องนี้คือความเสี่ยงที่ไม่รู้งานตัวเอง ต่อมาความเสี่ยงที่ 2 ก็คือเราต้องสนใจผู้มีส่วนได้เสีย ซึ่งพูดไปแล้ว ความเสี่ยงที่ 3 ก็คือผลกระทบบวกและลบ นะ ถ้าเกิดผลกระทบทางลบ เราต้องหามาตรการแก้ไขป้องกัน ถ้าผลกระทบบวกเราต้องมีวิธีการนะครับรักษาและพัฒนา ถ้าเป็นขององค์กรก็เอา SWOT มาทำถ้าเป็นของหน้างานก็ process approach มาทำนะการที่แผนกเราจะไม่ได้เป้าก็หนีไม่พ้นเรื่องของ man machine material method นี่แหละ ดูว่ามันแข็งหรืออ่อนแข็งก็คือเป็นโอกาสที่ต้องรักษาพัฒนาอ่อนก็คือความเสี่ยงที่ต้องมีการแก้ไขและป้องกัน นี่คือบทบาทอำนาจหน้าที่หลักๆของ management representative ไม่ว่าจะเป็นในกรณีของ คุณภาพสิ่งแวดล้อมความปลอดภัยอาหารปลอดภัยเรื่องฟู้ดเหมือนกันหมด วันนี้ก็คงแบ่งปันกันแค่นี้ก็ท่านที่เป็น MR นะครับก็น่าจะรู้และเข้าใจบทบาทอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองชัดเจนขึ้น แล้วก็จะพาองค์กรเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการ ในฐานะเป็นตัวแทนผู้บริหารนะครับโอเคครับวันนี้คงแค่นี้ ถ้าเกิดต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อมาที่ 0890846399 นะครับ หรือ ID Line ผมก็ DRTHONG นะครับวันนี้คงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ